การกลับชาติมาเกิดของเทพยุทธตอนที่ สามสิบเก้า เจ้าหนูนี่ช่างกล้ายิ่งนัก เป็นผู้เยี่ยมยุทธที่ไม่ธรรมดาอยู่หรอกนะ แต่นิสัยนะหุนหันพลันแล่นเกินไปแล้ว ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ตายในตอนนี้ แต่เขาก็ไม่มีทางที่จะใช้ชีวิตในป่าเย่ได้อย่างมีความสุขแน่ นี่มันแย่มากเลยนะ ข้ายิ่งหิวอยู่ด้วยสิ เจ้ารู้ไหมว่ากำลังทำสิ่งใดอยู่กัน นี่เจ้าคิดว่าเป็นเพราะว่าป้ายนี้อย่างนั้นเหรอ เจ้าคิดว่ามันสามารถสังหารผู้คนได้อย่างนั้นหรือ ข้าก็แค่อยากรู้ว่ามันจะแข็งแรงพอหรือเปล่าพลธนูเตรียมตัวหนีแล้วเข้ากลุ่มพลธนูเหล่านี้ล้วนเคยเป็นราชโองครักษ์ของทางราชวงศ์ พวกเขาสามารถเอาชนะพวกที่อยู่ในระดับยอดเซียนยุทธขั้นที่แปดได้โดยง่ายเลยนะ นี่พวกเขากล้าใช้มันเพื่อต่อสู้กับชายเพียงคนเดียวอย่างนั้นเหรอ เล็งไปหาเขาเอาให้ตายซะ การปิดการแสดงครั้งสุดท้ายด้วยพลธนูอย่างนั้นเลย เจ้าคิดว่าเจ้ากำลังทำอะไรกันแน่ ข้าจะเป็นคนสังหารเจ้าเอง ไว้ข้าจะรอเจ้าเรื่องธุรกิจร้านอาหารในอาณาจักรไปเย่ของพวกเรานะ ไม่ต้องห่วงท่านพี่ ข้าจะเป่าหูองค์จักรพรรดิให้มากกว่านี้ หัวหน้าทรง หัวหน้าทรงเกิดเรื่องแล้วขอรับ เกิดเรื่องอะไรขึ้นกัน เจ้าไม่เห็นหรือไงว่าข้ากำลังพูดคุยกับท่านสนมซวนอยู่ ร้านอาหารของพวกเราลายล้อมไปด้วยกลุ่มคนมากมาย และเจ้าชายน้อยก็ได้ต่อสู้ เจ้าหน้าที่ของพวกเราหลายคนได้รับบาดเจ็บ ว่าไงนะ แล้วก็ป้ายโรงเตี๊ยมของพวกเราถูกทำลายแล้วขอรับ มันเป็นไปได้ยังไงกัน หัวหน้าทรงมาแล้ว เพราะว่าช่วงเวลาแห่งความโกรธทำให้เขาก่อปัญหาใหญ่ขึ้น ดูถูกคนมากมายเช่นนี้ เขาช่างเป็นเด็กที่ใจร้อนจริงๆ แต่ว่าชายหนุ่มคนนี้ก็ค่อนข้างทรงพลังมากเลยนะ บางทีเขาอาจจะสามารถรับมือกับหัวหน้าทรงก็เป็นได้ เจ้าลืมไปแล้วงั้นหรือไงว่าเบื้องหลังของหัวหน้าทรงน่ะคือองค์จักรพรรดิ พระองค์เองก็มีอำนาจความแข็งแกร่งของผู้นำอาณาจักรนี้อยู่ พระองค์นั้นเป็นถึงผู้ปกครองเมืองหลวงของอาณาจักรไปเย่ คนที่จะสามารถกล้าท้าทายองค์จักรพรรดิได้มีเพียงแค่คนจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์เสินหมู่เท่านั้น นี่เจ้ากล้าดียังไงมาทำร้ายป้ายโรงเตี๊ยมของข้า เด็กน้อยบอกชื่อของเจ้ามาซะ หากเจ้าเป็นคนที่ข้าไม่สามารถทำให้ขุ่นเคืองได้ ข้าจะยอมรับความพ่ายแพ้ในวันนี้ มิฉะนั้นเจ้าก็ตำหนิตัวเองสำหรับชีวิตที่น่าสังเวชของเจ้าซะ ท่านคงจะเป็นเจ้าของโรงเตี๊ยมนี้สินะ ท่านไม่ต้องสนหรอกว่าข้าเป็นใครกัน มีกลุ่มเจ้าหน้าที่ที่ใช้ชีวิตแบบหรูหราหาได้สนใจประชาชนทั่วไปไม่ข้ามาที่นี่เพื่อสร้างน้ำตาให้กับเหล่าเจ้าหน้าที่พวกนั้นผู้เยาว์เอ๋ยช่างไม่รู้ว่าท้องฟ้านั้นสูงเพียงใดดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่รู้ตัวว่าเจ้ากำลังทำอะไรอยู่เช่นนั้นข้าจะเติมเต็มความปรารถนาของเจ้าเองหัวหน้าทรงข้าขอแนะนำให้ท่านหยุดจะดีกว่าสถานการณ์แบบนี้นี่มันอะไรกันลีฮูฟาคนของดินแดนศักดิ์สิทธิ์เสินหวูมาที่นี่ตัวตนของไอ้เจ้าหนูนี่มันเป็นใครกันน่ะลีฮูฟาเจ้าจะไม่รับผิดชอบในเรื่องนี้ใช่ไหมใช่แล้วแล้วก็นะหัวหน้าทรงเจ้าช่วยข้าทีจะได้ไหมให้ข้าพาเด็กคนนี้กลับไปแต่โดยดีนะ ลีฮูฟาถ้าเป็นปกติข้าก็อาจจะยกโทษและเห็นแก่หน้าเจ้าแต่ในครั้งนี้เจ้าเด็กนี่มาทำลายป้ายโรงเตี๊ยมของข้าเจ้ารู้ไหมว่ามันหมายถึงอะไรกันเจ้าจะมาพาเขาไปเพียงแค่คำคำเดียวได้ยังไงกันหัวหน้าทรงข้าหวังว่าเจ้าจะไม่เสียใจในภายหลังนะฮ่าฮ่านี่เจ้าคิดจริงๆหรือว่าเจ้าเด็กนี่จะทำให้ข้าเสียใจได้นะนี่อาจจะเป็นเรื่องตลกที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของข้าเลยก็ว่าได้ข้าจะแสดงให้เด็กนี่ได้เสียใจที่เกิดมาบนโลกใบนี้ ชายผู้นี้กำลังพยายามจะทำลายสถานที่นี้ให้ราบคาบด้วยดาบเล่มนี้ของเขาอย่างนั้นหรือข้าเกรงว่าแม้แต่ชายหนุ่มคนนั้นก็ไม่อาจที่จะทนได้ผู้พิทักษ์หลี่รีบปกป้องเขาเร็วเข้าทรงช้างนั้นคือผู้ที่อยู่ในระดับยอดเซียนยุทธขั้นที่เก้าแม้แต่ข้าก็ไม่ใช่คู่มือของเขาหรอกนะมันเปล่าประโยชน์แล้วล่ะที่จะให้สี่ผู้อาวุโสมาออกหน้าแทนนะจงตายเยี่ยงคนจรจัดไปซะดาบหยุดเทพสวรรค์ เขาจะต้องบ้าไปแล้วแน่ๆแม่นางตรงอยู่ข้างหลังข้าไว้พลังของสวรรค์และโลกทั้งสองปรับเปลี่ยนสี่ธาตุจากทั้งแปดประสานกันเกิดเป็นพลังสุริยัน เป็นไปไม่ได้นี่เขาป้องกันมันได้อย่างนั้นเหรอข้าว่าท่านนั้นยังอ่อนประสบการณ์มากนะ ในวันนี้นั้นข้าจะทำลายท่านและโรงเตี๊ยมของท่านไปพร้อมๆกันเป็นไปได้ยังไงกันผู้เยาว์เช่นเขาสามารถหยุดการเคลื่อนไหวของข้าได้เจ้าเด็กนี่งั้นรับนี่ของข้าไปซะดาบ เรื่องจริงงั้นเหรอเนี่ยหัวหน้าทรงคนนั้นโดนโจมตีด้วยเพียงหมัดเดียวอย่างนั้นเหรอแม่นางตรงชายพวกนี้เป็นใครกัน ดูเหมือนว่าข้าจะมาช้าไปสินะ
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่สามสิบเก้านะครับคืออยากจะรู้นะครับว่าในเรื่องนี้มีใครสูสีกับพระเอกบ้างหรือเปล่านะครับใครโผล่มาต่อให้เก่งแค่ไหนนะครับก็จอดด้วยหมัดของพระเอกเพียงแค่หมัดเดียวตลอดเลยนะครับและตอนนี้นะครับคนจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์เสินหมู่ก็โผล่ออกมานะครับหนึ่งในสี่นะถ้าผมจำไม่ผิดคนเสื้อน้ำเงินนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะเรื่องราวในวันอาทิตย์หน้าจะเป็นยังไงนะครับพระเอกของเราก็น่าจะได้ แบบดินแดนศักดิ์สิทธิ์เซินหวูเป็น back ให้นะครับทำให้ไม่โดนองค์จักรพรรดิสำเร็จโทษอะไรอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเก่งขนาดนี้คงไม่ปล่อยให้ตายง่ายๆหรอกนะครับ โอเคครับยังไงก็ไว้เดี๋ยวมาติดตามกันอีกทีในตอนหน้านะครับส่วนสำหรับตอนนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีครับสวัสดีครับ